หกสิบ เดือนหรือ ห้า ปีครับ เงินจาก สามพัน บาทนะครับจะกลายเป็น สองร้อย ล้าน จาก ร้อย เหรียญจะกลายเป็นห้าล้านหกแสนกว่าเหรียญ Forex เนี่ยจะเทรดให้ประสบความสำเร็จนะ ต้องเทรดให้น้อยที่สุด รู้ timing ของตัวเอง อย่าเทรดตลอดเวลา เทรดสิบครั้ง เคยวัดไหมแพ้กี่ครั้ง ชนะกี่ครั้ง ถ้ายังเทรดแพ้ห้าชนะห้ายังแพ้ตลาดครับ ถ้าเราจะเรียนกับใครนะ ให้ได้ทางลัด ให้เราประสบความสำเร็จได้เร็วอะแน่นอนครับ เราต้องเรียนกับคนที่ไม่ใช่แค่รู้จัก แต่เราต้องเรียนกับคนที่รู้จริงครับ คนที่รู้จริงเนี่ยในวงการ Forex เนี่ยพิสูจน์ยากเนาะ มันไม่เหมือนเซียนหุ้นอ่ะเขามีชื่อเป็นผู้ถือหุ้นลำดับเท่าไหร่ใช่ไหมครับ แต่ Forex เนี่ยเนื่องจากมันไม่ได้มีกฎหมายในประเทศไทยครับ เราดูได้มากสุดก็คือ MyFXBook จริงๆแล้วผมสอนวิธีการดู MyFXBook ไปละทำคลิปไปละลงไปละไปหาดูเดี๋ยวผมจะแปะไว้แล้วกัน วิธีการดู MyFXBook นะครับที่ถูกต้อง แล้วคนไทยนะส่วนใหญ่นะเข้าใจผิด คิดว่าการเทรด Forex เนี่ยจะสามารถทำกำไรได้ทั้งวัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเคยได้ยินไหม Forex เนี่ยทำกำไรได้ทั้งวันทั้งคืนเลย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ห้า วันต่อสัปดาห์ จริงๆแล้วมันไม่ได้นะ อย่างที่บอกครับ เราต้องรู้จังหวะและเวลา บางวันเทรดไม่ได้ก็คือเทรดไม่ได้ บางสัปดาห์กราฟผันผวนเทรดได้ไหมก็เทรดไม่ได้ ถ้าเขาทำได้เหมือนที่เขาโฆษณาจริงๆ วันละ สิบเปอร์เซ็นต์ เดือนหนึ่ง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่โหเยอะกว่าจอร์จโซลอสอีกนะนะครับนักเก็งกำไรของโลกเลยนะจอร์จโซลอสที่ short เงินบาทบ้านเราไงปี สี่สิบ เนี่ยครับถ้าเขาทำได้ขนาดนั้นจริงๆ ตามที่เขาโฆษณานะครับป่านนี้เขาติด ranking แบบระดับยิ่งกว่าจอร์จโซลอสอะจอร์จโซลอสเนี่ยเปิดกองทุนนะครับชื่อ Quantum Fund เขาทำผลเฉลี่ยตอบแทนนะครับในการ short เงินแต่ละประเทศเนี่ยเขาจะมองแล้วว่าประเทศไหนเนี่ยอยู่ในช่วงที่แบบขึ้นไปอยู่ในจุด peak สุดๆนะครับทุกอย่างมันเป็น cycle ไงมีขึ้นสุดแล้วก็มีลงสุดเหมือนตอนนี้เวียดนามเนี่ยสองสามปีที่ผ่านมาเป็นไงขึ้นไปสุดใช่ไหมตอนนี้เทลงมา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วอะจอร์จโซลอสเขาจะมองหาประเทศเหล่านี้แหละประเทศที่เป็นลักษณะนี้แล้วปี สี่สิบ บ้านเราก็ถูกจอร์จโซลอส short เงินบาทจอร์จโซลอสเนี่ยเขาทำผลเฉลี่ยตอบแทนในการเก็งกำไรของเขาเนี่ยจากค่าเงินนะประมาณ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเท่านั้นเองอะแล้วคนที่เขาโฆษณาทำวันละ สิบเปอร์เซ็นต์ ทำวันละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คิดว่าจริงไหมมันจริงแหละแต่พอร์ตเท่าไหร่อะอาจจะพอร์ตสิบเหรียญร้อยเหรียญหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดพอร์ตใหญ่แล้วเป็นพอร์ตจริงๆอะที่ลงทุนจริงๆคิดว่ากล้าเทรดแบบนั้นไหมก็คงไม่กล้าเทรด Forex เนี่ยจะเทรดให้ประสบความสำเร็จนะต้องเทรดให้น้อยที่สุดรู้ timing ของตัวเองอย่าเทรดตลอดเวลาถ้าเทรดตลอดเวลาปั๊บสถิติคุณจะเสียและการเทรด Forex กฎของเรื่องตัวเลขเป็นเรื่องที่สำคัญถ้าเรายังเทรดได้เสียได้เสียนะไม่มีทางชนะตลาดเทรดสิบครั้งเคยวัดไหมแพ้กี่ครั้งชนะกี่ครั้งถ้ายังเทรดแพ้ห้าชนะห้ายังแพ้ตลาดครับเผลอๆนะเทรดชนะเจ็ดชนะแปดเนี่ยยังแพ้ตลาดเลยพอแพ้ค่า spread ไง แพ้ค่าบริการไงแล้วไม่พอนะถ้าวันนี้เราเทรดเยอะเทรดจังหวะเวลาที่มันไม่ใช่ timing แล้วกราฟมันผันผวนอะเวลาที่เราพลาดแล้วเราปล่อยลากให้มันติดลบไปไงมีพอร์ตหมื่น cut ไปเหลือ เก้าพัน เวลาทำกลับมามันไม่ได้ทำแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะเราต้องทำ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับเวลาที่เรา cut ไปเนี่ยมีพอร์ตหมื่น cut ไป ส สามสิบเปอร์เซ็นต์ เวลาทำกลับมาเป็นไงมันไม่ได้ทำกลับมาแค่สามสิบมันไม่ได้ทำกลับมา สามพัน นะเราต้องทำกลับมา สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราคัดไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะมีหมื่นคัดไป ห้าพัน เวลาทำกลับมามันไม่ทำ ห้าพัน นะครับมันต้องทำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะถึงจะกลับมาหมื่นเท่าเดิมเพราะฉะนั้นการเทรด Forex พลาดไม่ได้ถ้าวันนี้คุณเข้าใจกฎตัวเลขคุณเข้าใจกฎ แปดสิบ ยี่สิบ ความชัวร์จังหวะเวลา timing คุณจะประสบความสำเร็จได้และที่สำคัญนะครับจังหวะที่ชัวร์ไม่พอการเทรดเทรดถอนถอนก็ไม่สามารถทำให้คุณเกิดดอกเบี้ยทบต้นเพราะอย่าลืมว่าการที่เกิดดอกเบี้ยทบต้นคืออะไรเอากำไรใช่ไหมครับมาทบต้นพอร์ตพันเหรียญสมมติเทรดมาทั้งเดือนเลยวันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เทรดมาได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็น หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เหรียญเดือนถัดมาเนี่ยเราเทรด สิบเปอร์เซ็นต์ มันไม่ใช่หมื่นตั้งไงมันกลายเป็น หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ตั้งละแต่ถ้าวันเนี้ยเราเปิดพอร์ตหมื่นปั๊บแล้วเราเทรดมาได้ หนึ่งพัน เหรียญไปไงถอนมาใช้เราก็จะเริ่มหมื่นเหมือนเดิมเราได้มาอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราถอนมาใช้มันก็จะกลายเป็นหมื่นเหมือนเดิมมันจะไม่เกิดดอกเบี้ยทบต้นเลยดอกเบี้ยทบต้นผมเคยพูดเสมอเรามีเงินแค่ สามพัน บาทนะทำวันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แบบมีวินัยเดือนหนึ่งเราเทรด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนแบบมีวินัยนะผมเชื่อเลยว่าทุกคนที่เทรด Forex มา สี่ห้า เดือนทำได้แต่เราจะมีวินัยในการหยุดหรือเปล่าเราจะมีวินัยในการ Money Management ไหมเราจะมีวินัยในการควบคุมความโลภสภาวะจิตความคิดของเราไหมถ้าเรายังทำต่อไปนะหนึ่งปีจากพอร์ตร้อยเหรียญจะกลายเป็นแปดร้อยเก้าสิบเหรียญและถ้าเกิดเรายังมีวินัยแบบเดิมเลยครับเราทำแบบนี้ทุกวันซ้ำๆซ้ำๆนะครับหกสิบเดือนหรือห้าปีครับเงินจาก สามพัน บาทนะครับจะกลายเป็นสองร้อยล้านจากร้อยเหรียญจะกลายเป็นห้าล้านหกแสนกว่าเหรียญเนี่ยแหละคือพลังดอกเบี้ยทบต้นที่ทุกคนจะต้องเข้าใจและทุกคนนะผมบอกเลยกำไรทบต้นจะเกิดขึ้นสองสิ่งหนึ่งเลยครับพอร์ตคุณต้องมั่นคงอย่างที่บอกไปครับเทรดได้ได้เสียเสียเนี่ยคุณไม่มีทางสัมผัสถึงพลังดอกเบี้ยทบต้นได้สองเนี่ยระยะเวลาต้องนานพอไปดูใน MyFXBook ผมผมไม่ได้เทรดเยอะครับผมเทรดเฉลี่ยนะวันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นแต่ระยะเวลามันนานพอไงไปดูเลยครับ MyFXBook เนี่ยมันบอกทุกอย่างตั้งแต่ผมออกออเดอร์แรกไปดูนะช่วงเวลาของผมจะออกซ้ำๆไม่เปลี่ยนเพราะผมรู้ timing ของผมไงเราเห็นโรนัลโดไหมสังเกตไหมตอนนัดยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอะตอนที่อยู่เรอัลมาดริดอะจะไปพลิกตอนนาทีเก้าสิบแล้วสถิติของโรนัลโดเนี่ยจะยิงนาทีที่เก้าสิบเนี่ยเยอะที่สุดในชีวิตเขารู้จุดแข็งของเขาอะเขารู้ว่า timing นั้นเป็น timing ที่ทุกคนแม่งเหนื่อยหมดแล้วอะช่วงต่อเวลาบาดเจ็บกองหลังนี่คือแบบฝั่งตรงข้ามเหนื่อยแล้วอะถูกไหมวิ่งไม่ไหวแล้วอะกองกลางได้บอลโรนัลโดไปรอมงอย่างเดียวเขาเรียกว่าจุด winning zone นั่นแหละต้องรู้ timing ของตัวเอง ถ้าใครฟังคลิปนี้แล้วได้ประโยชน์อยากให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้กับเพื่อนๆถ้าเราฟังเราได้ประโยชน์เพื่อนๆที่เข้ามาฟังก็จะได้ประโยชน์เช่นเดียวกันถ้าใครยังมีปัญหาอะไรอยากให้คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยแล้วผมจะทำวิดีโอแบบนี้ตอบกลับไปให้และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามคลิปวิดีโอถัดไปคลิปวิดีโอหน้าผมมีเนื้อหาจริงๆมามอบให้คุณแน่นอนสวัสดีครับ